เรื่องราวของจอมพลผู้ยิ่งใหญ่ที่ต้องนำทัพกองเรือเพื่อขับไล่ศัตรูอย่างทัพเรือของญี่ปุ่น สวัสดีครับผม Mr.K สตูดิโอนะครับวันนี้ผมขอเสนอกับหนังเรื่องยีซุนชินขุนพลคลื่นคำรามหนังในปี สองพันสิบสี่ มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ ในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด การลุกลานครั้งที่สองของทหารญี่ปุ่น หลังจากถูกสายลับสองหน้าชาวญี่ปุ่นให้ร้ายจอมพลยีซุนชินจึงถูกสั่งปลดจากตำแหน่งและยังถูกทหารของเกาหลีจับไปทรมานจนมาถึงในเดือนกรกฎาคมกองทัพเรือโชซอนถูกกองทัพเรือญี่ปุ่นทำลายราบคาบที่เมืองซีซอนยางกองทัพญี่ปุ่นลุกคืบโดยไม่ปรานีบุกยึดจุดยุทธศาสตร์ได้สองแห่งในเดือนสิงหาคมและได้ตั้งฐานที่มั่นในเมืองหลวงพระเจ้าซอนโจผู้ปกครองประเทศเกาหลีจึงได้พระราชทานอภัยโทษและคืนตำแหน่งให้จอมพลยีซุนชินทันทียีซุนชินจึงสั่งการให้รวบรวมเรือรบที่เหลืออยู่และจัดตั้งกองทัพขึ้นมาทันทียีซุนชินได้รวบรวมเรือรบที่หนีรอดจากสมรภูมิชีซอนยางมาได้สิบสองลำและได้ตั้งค่ายที่ทะเลตอนใต้ที่ห่างจากแฮนำเพียงยี่สิบกิโลเมตรที่กองทัพเรือญี่ปุ่นตั้งฐานทัพรออยู่ซึ่งทหารญี่ปุ่นกำลังวางแผนโจมตีพร้อมกองเรือรบมากกว่าสามร้อยลำณชินโดใกล้ช่องแคบเปียงยางกองทัพของยีซุนชินได้ตั้งค่ายเพื่อหาแผนในการรับมือเรือรบญี่ปุ่นที่มีมากกว่าถึงสามร้อยลำยีซุนชินเรียกทหารแม่ทัพเข้าประชุมหารือกันแต่ยีซุนชินเขากลับไม่ยอมบอกเหล่าแม่ทัพว่าเขามีแผนการจะรับมือพวกญี่ปุ่นอย่างไรบ้าง พวกมันมีมากมายแม่ทัพแบซอนจึงบอกว่ามีพระราชโองการจากฝ่าบาทให้พวกเขาทุกคนนำทัพไปสมทบกับกองพลทหารราบของกองทัพแม่ทัพกวนยุนแบซอนเห็นด้วยที่จะทำแบบนั้นถ้าพวกเขายังดันทุรังที่จะสู้กับญี่ปุ่นด้วยเรือรบแค่สิบสองลำไม่มีทางที่ชนะพวกมันได้แน่ไหนจะคนของพวกเขาที่แอบหนีตายละทิ้งที่มั่นกันไปหมดแล้วเพราะกลัวตัวเองต้องมาตายแบซอนจึงถามยีซุนชินว่าเขามีแผนการรับมือกับข้าศึกยังไงถ้าพวกเขาคิดจะสู้แต่ยีซุนชินก็ไม่ยอมตอบอะไรทั้งนั้นเขาเอาแต่นั่งเงียบและบอกให้ทุกคนแยกย้ายจบการประชุมทำให้แม่ทัพแบซอนรู้สึกไม่พอใจที่ยีซุนชินไม่ยอมวางแผนเอาแต่นั่งเงียบยิ่งทำให้ทหารไม่มีกำลังใจในการออกรบตาฉากมายังแฮนำที่ตั้งค่ายเรือรบของพวกญี่ปุ่นโดยค่ายนี้มีผู้บัญชาการใหญ่ที่มีชื่อว่าผู้การโตโดผู้การต้องการเร่งมือในการออกรบเพื่อจับพระเจ้าซอนโจผู้ปกครองเกาหลีและเผด็จศึกปิดฉากสงครามนี้ให้ได้เร็วที่สุดตอนนี้ทางญี่ปุ่นอย่างท่านเสนาบดีฮิเดโยชิได้ส่งคนคนหนึ่งที่จะมาร่วมรบกับพวกเขาอีกด้วยในครั้งนี้คนที่เสนาบดีฮิเดโยชิมั่นใจว่าจะชนะศึกครั้งนี้ได้ผู้มีปัญญาและฝีมือมากพอที่เอาชนะจอมพลยียุนซินได้เขามีชื่อว่าคุรุชิมะ ตัดฉากไปยังฐานปฏิบัติการของทัพเรือโชซอนยีซุนชินได้อ่านพระราชโองการของพระเจ้าซอนโจที่มีใจความว่า ไร้ประโยชน์ที่จะต่อสู้กับศัตรูที่น่าเกรงขามเช่นนั้นพระเจ้าซอนโจขอสั่งให้ยีซุนชินยุบกองทัพเรือและไปสมทบกับกองทัพบกนั่นคือคำสั่งของพระเจ้าซอนโจ ยีซุนชินเขามีอาการป่วยกำเริบมากขึ้นหลังจากที่เขาถูกจับไปทรมานก่อนหน้านั้นโดยการใส่ร้ายของสายลับของญี่ปุ่น แต่เขาก็พยายามจะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไม่ต้องการให้ใครได้รับรู้ส่วนทางด้านทหารญี่ปุ่นพวกเขาได้จับทหารของเกาหลีที่นำทัพเรือดำธงพร้อมผู้กองแบฮอกซุกโดยมีแม่ทัพวากิสกะแม่ทัพญี่ปุ่นจัดการเรื่องนี้และแม่ทัพแบฮอกซุกก็โดนพลแม่นปืนยิงจนตัวตายและนี่คือขุนพลคุรุชิมะผู้ที่เสนาบดีฮิเดโยชิส่งมาเพื่อจัดการทัพเรือของยีซุนชินเสือเฒ่าที่ไม่มีใครสามารถโค่นล้มลงไปได้ผลคนคุรุชิมะและทหารของเขาอดีตเคยเป็นโจรสลัดที่โหดเหี้ยมไม่มีการปราณีต่อศัตรูหน้าไหนทั้งนั้นส่วนทางด้านยีซุนชินเขาได้รับข้อความจากสายลับของเขาที่ส่งไปแฝงตัวกับทหารญี่ปุ่นข้อความที่เขียนไว้ว่าทหารญี่ปุ่นใกล้เคลื่อนพลแล้วส่วนชายคนนี้เขามีชื่อว่าอิมจุนยองเขาคือม้าเร็วและหน่วยสอดแนมอิมจุนยองรายงานไปว่าที่นั่นกำลังมีการเคลื่อนพลทหารญี่ปุ่นมีเรือรบมากกว่าสองร้อยลำเข้าเทียบท่าพวกมันกำลังขนเสบียงขึ้นเรือและพวกมันยังปล้นสะดมสมบัติและข้าวของของชาวบ้านใครก็ตามที่ลุกขึ้นต่อต้านพวกมันก็จะโดนพวกมันตัดจมูกและฆ่าทิ้งทันทีแล้วจับเด็กๆมาเป็นเป้าซ้อมยิงปืนของพวกมันและอีกไม่นานพวกมันต้องเคลื่อนพลกำลังมาบุกโจมตีพวกเขาแน่และพวกมันมีกองกำลังทางบกมาเพิ่มอีก สองหมื่น นายและตอนนี้พวกมันกำลังเตรียมพลเพื่อจะบุกเข้าเมืองหลวงอีกด้วยถ้าพวกมันผ่านยีซุนชินไปได้เมืองหลวงก็คงไม่รอดยีซุนชินจึงมอบสิ่งนี้ให้กับอินจุนยองเพื่อให้เขานำไปให้สายลับที่ชื่อว่าจุนสะที่แฝงตัวกับทหารญี่ปุ่นในค่ายของพวกมันและสิ่งที่ยีจุนชินคาดหวังที่จะชนะศึกครั้งนี้นั่นก็คือเรือเต่าที่มีขนาดใหญ่มีเกราะป้องกันที่แน่นหนามีปืนใหญ่รอบลำเรือการเคลื่อนที่จะรวดเร็วสามารถเข้าปะทะโดยตรงกับข้าศึกตอนนี้เรือสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วและนี่คือความหวังของจอมพลยีซุนชิน ตัดฉากมายังทัพเรือของญี่ปุ่นขุนพลคุรุชิมะได้เข้าไปหาผู้การโตโดเพื่อรายงานตัวและบอกแผนการที่เขาคิดจะเข้ายึดเมืองหลวงคุรุชิมะเขาได้สำรวจภูมิประเทศแถวนั้นมาหมดแล้วหากพวกเขาใช้กระแสน้ำช่วงเช้าแล่นเรือผ่านช่องแคบเปียงยางไปและแล่นเรือไปถึงเมืองหลวงได้สำเร็จพวกเขาจะไปถึงที่นั่นใช้เวลาแค่หนึ่งวันเท่านั้นแต่แม่ทัพวากิสกะก็เข้ามาบอกอีกว่าอย่าลืมชายแก่คนหนึ่งนั่นก็คือยีซุนชินจอมพลรบทางเรือเขาไม่ใช่ศัตรูที่จะปราบได้ง่ายๆคุรุชิมะมั่นใจในฝีมือของตัวเองอย่างมากเขาจะสามารถจัดการชายแก่นี้ลงไปได้ผู้การโตโดก็ต้องการลองดูว่าคุรุชิมะจะแน่จริงอย่างที่ตัวเองพูดจริงไหมพวกเขาจะยกทัพเรือไปจัดการยีซุนชินตัดฉากมายังยีซุนชินเขาได้นั่งคุยกับลูกชายของเขาอย่างยีโฮลูกชายคนเดียวของยีซุนชินลูกชายเป็นห่วงพ่อที่ตอนนี้อาการป่วยกำเริบหนักขึ้นมาแล้วเขาอยากจะให้พ่อได้พักผ่อนบ้างและยีโฮก็ไม่เข้าใจว่าพ่อต้องต่อสู้เพื่อปกป้องคนที่เคยจับพ่อทรมานและเคยสั่งประหารยียุนซินอีกทำให้ยีซุนชินต้องมาเป็นแบบนี้ลูกชายจึงอยากรู้ว่าทำไมต้องต่อสู้เพื่อราชาคนนี้ด้วยยีซุนชินจึงตอบชัดเจนว่าความภักดีแม่ทัพต้องจงรักภักดีต่อพระราชาเท่านั้นและสิ่งนี้นี่เองเขาจึงต้องชนะศึกครั้งนี้ให้ได้ เช้าวันต่อมาชาวบ้านและทหารก็ต้องแตกตื่นเมื่อมีเรือลำเล็กลอยลำเข้ามาในค่ายข้างในเรือทำให้ทุกคนในที่นี้ต้องเสียขวัญกันไปอีกนั่นก็คือหัวของแม่ทัพเรือแบฮอกสุกผู้นำเรือธงถูกตัดหัวและมีหัวทหารของเขาอีกมากมายพร้อมหัวทุกคนโดนตัดจมูกและหูทำให้พวกชาวบ้านเริ่มหวาดกลัวกองทหารของญี่ปุ่นที่โหดเหี้ยมขนาดนี้ ตาฉากมายังขุนพลคุรุชิมะเขานั่งเคารพป้ายหลุมศพของพี่ชายของตัวเองอย่างมิซึซุกิที่ต้องเสียชีวิตอายุเพียง ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นเขาคือพี่ชายคนเดียวของคุรุชิมะเมื่อหลายปีก่อนพี่ชายของเขาเคยเป็นทหารให้กับท่านเสนาบดีและถูกฆ่าตายตอนที่ท่านเสนาบดีมีแผนจะพิชิตเมืองโชซอนแต่แผนการมันไม่ได้ตามที่คิดทำให้ศึกครั้งนั้นพี่ชายของคุรุชิมะถูกฆ่าตายด้วยวัยเพียง ยี่สิบห้า ปีเท่านั้นและคนที่ลงมือฆ่านั่นก็คือจอมพลยีซุนชินทำให้คุรุชิมะถูกส่งมาจัดการเรื่องนี้เพื่อความแค้นจะแก้แค้นให้กับพี่ชายของตัวเอง ตัดฉากไปยังทัพเรือของยีซุนชินตอนนี้ทหารเริ่มเสียขวัญแล้วไม่ต้องการมาตายในศึกที่ไม่มีทางชนะได้ทำให้มีทหารบางคนแอบหลบหนีจากค่ายแต่ก็ต้องถูกตามจับมาได้อยู่ดีเขากลัวที่ต้องมาตายแบบนี้ทำให้เขาไม่มีทางเลือกต้องหนีทหารเพื่อเอาชีวิตตัวเองให้รอดแต่ยีซุนชินเขาก็ไม่ต้องการฟังอะไรทั้งนั้นและนี่คือโทษคนที่หนีทหารนั่นก็คือการตัดหัวนั่นเองยีซุนชินต้องการให้ทุกคนได้รู้ว่ากองทัพต้องมีวินัยรักษากฎไม่ว่าสถานการณ์ในตอนนี้จะเป็นยังไงทุกคนต้องอยู่ในกฎระเบียบทหารต่างคิดแล้วว่าท่านจอมพลไร้ซึ่งทางออกแล้วจนขาดสติฆ่าทหารตัวเองยีซุนชิงจึงออกไปสำรวจเส้นทางยุทธศาสตร์ที่ตั้งรับพวกทัพเรือญี่ปุ่นนี่คือบริเวณเกาะโลหิตบริเวณตรงนี้มักจะเกิดน้ำวนตรงนี้เป็นคอขวดของช่องแคบกระแสน้ำบริเวณนี้เดี๋ยวเชี่ยวกรากอย่างมากคาดคะเนได้ยากยิ่งนักไม่มีอะไรลอดผ่านแถวนี้ไปได้และนี่คือแผนการรบของยีซุนชิน หลังจากกลับมาอย่างที่พักยีซุนชินได้นอนพักผ่อนและเขาก็ได้ฝันร้ายถึงเพื่อนพี่น้องที่ตายในสนามรบทำให้ยีซุนชินต้องเดินละเมอออกไปจากห้องจนมีพวกชายปกปิดใบหน้าเข้ามาในห้องเพื่อต้องการจะสังหารยีซุนชินแต่โชคดีที่ยีโฮเข้ามาช่วยพ่อไว้ได้ทันและตอนนี้เรือเต่ากำลังถูกเผาความหวังของยีซุนชินส่วนคนพวกนี้นั่นก็คือคนของแม่ทัพแบซอนผู้ที่ไม่ต้องการตายในสนามรบที่ไม่อาจจะชนะได้ทำให้เขาต้องการทำลายยีซุนชินพร้อมกับเรือเต่าลำนี้ด้วยแต่แม่ทัพแบซอนก็ไปไม่รอดโดนลูกธนูทหารของยีซุนชิงพุ่งเข้าปักอกจนตายคาที่และสุดท้ายพวกเขาก็ต้องเสียเรือเต่าไปความหวังของยีซุนชินหมดสิ้นแล้ว ตัดฉากมายังผู้การโตโดวากิสกะเข้ามารายงานว่าเรือเต่าของยีซุนชินถูกเผาทำลายหมดแล้วเรือลำนี้เป็นความหวังเดียวของยีซุนชินผู้การก็ยิ่งมั่นใจว่าทัพของเขาต้องชนะศึกครั้งนี้แน่ทั้งจำนวนเรือที่มีมากกว่าศึกครั้งนี้ได้ชัยไม่ยากแน่รุ่งเช้าผู้การจึงสั่งให้จัดทัพเพื่อบุกโจมตีหน่วยสอดแนมของยีซุนชินอย่างอิมจุนยองที่กำลังแอบดูทหารญี่ปุ่นจัดทัพก็ต้องถูกทหารญี่ปุ่นเห็นเข้าเขาจึงต้องหนีและปลอมตัวเป็นเชลยศึกของพวกมัน ตัดฉากมายังยีซุนชินที่ตอนนี้ต้องเสียเรือเต่าไปแล้วแต่เขาก็คิดได้ว่าถึงจะมีเรือเต่าอาจจะไม่ชนะศึกครั้งนี้ก็ได้ถ้าอย่างนั้นก็ต้องใช้กระแสน้ำพวกนี้เข้าช่วยหลอกล่อพวกญี่ปุ่นเข้ามาในเขตน้ำวนน้ำพวกนี้จะทำให้เรือของพวกมันไม่สามารถบังคับได้แล้วพวกมันก็จะชนกันเองและโขดหินบริเวณช่องนี้ก็จะจัดการพวกมันได้เช่นกันจนยีซุนชินได้ข้อความจากสายลับ พวกญี่ปุ่นกำลังเคลื่อนทัพเรือเดินทางไปยังโชซอนและต้องผ่านทัพเรือของยีซุนชินพวกมันมีกองเรือทั้งหมดมากกว่าสามร้อยสามสิบลำโดยผู้นำทัพด้านหน้านั่นก็คือขุนพลคุรุชิมะพวกโจรสลัดชอบรบแบบกองโจรยีซุนชินจึงต้องรีบเตรียมกองเรือเพื่อออกรบ ส่วนเหล่าแม่ทัพของยีซุนชินก็เริ่มหวาดกลัวในศึกครั้งนี้เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะชนะศึกครั้งนี้ได้ยีซุนชินไม่มีแผนการในการออกรบไม่บอกแผนการอะไรต่อพวกเขาเลยจะรบแบบซึ่งๆหน้าก็มีแต่ตายลูกเดียวเหล่าแม่ทัพจึงรวมตัวกันเพื่อไปหายีซุนชินไปคุยถึงเรื่องการศึกครั้งนี้พวกแม่ทัพคุกเข่าขอร้องอย่าออกศึกวันนี้เลยพวกเขาไม่มีเรือเต่าเรือที่ดีที่สุดของพวกเขาทำศึกก็มีแต่ตายเปล่าถึงแม้พวกเขาจะหลอกล่อข้าศึกมายังบริเวณช่องแคบนั้นได้พวกเขาก็มิอาจประจันหน้ากับข้าศึกได้หากไม่มีเรือเต่าสักลำในการบุกโจมตียีซุนชินจึงสั่งให้ทหารทุกคนมาตั้งแถวหน้าค่ายตอนนี้เหล่าแม่ทัพก็คิดว่ายีซุนชินคงไม่ออกศึกตามที่พวกเขาขอแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นยีซุนชินสั่งให้ทหารนำน้ำมันมาลาดมาเทตามค่ายบ้านทุกหลังในค่ายและจุดไฟเผาทั้งหมดยีซุนชินทำแบบนี้เพื่อให้ทหารทุกคนได้ลุกขึ้นสู้ยีซุนชินจะเผาที่อยู่สุดท้ายของพวกเขาเพื่อออกไปรบสู้เพื่อหาที่อยู่ใหม่ที่ดีกว่านี้ไม่ต้องหลบซ่อนจากใครอีกสู้เพื่อตัวเองได้รับอิสรภาพและยีซุนชินเขาจะขอสู้จนตัวตายในทะเลนั่นคือจิตวิญญาณของเขาในการศึกครั้งนี้แล้วยีซุนชินก็สั่งให้นำเรือสิบสองลำออกรบส่วนพวกชาวบ้านลูกชายของยีซุนชินให้ออกเดินทางตามหุบเขาให้ยีโฮดูแลชาวบ้านทุกคนให้ปลอดภัยเรือรบถูกชักธงตั้งแนวรบโดยเรือธงของยีซุนชินจะนำหน้าขบวนรบจนพวกเขาแล่นเรือมาถึงช่องแคบของเปียงยางสั่งให้จัดขบวนแนวรบทั้งปีกซ้ายและปีกขวาทุกลำเตรียมปืนใหญ่บรรจุกระสุนปืนตั้งทัพรอพวกเรือญี่ปุ่นและนั่นคือเรือญี่ปุ่นที่มีมากกว่าสามร้อยลำกำลังแล่นมุ่งหน้ามาหาพวกเขาทหารของยีซุนชินต่างตกใจกับเรือศัตรูที่มีมากมายขนาดนั้นและนั่นก็ทำให้เหล่าแม่ทัพที่คุมเรือสิบเอ็ดลำล่าถอยออกไปทิ้งให้เรือนำธงของยีซุนชินต้องยืนหยัดต่อสู้เพียงลำพังยีซุนชินบอกให้ปล่อยพวกเขาไปถึงจะมีหนึ่งเดียวก็จะรบจนตัวตายยีซุนชินจึงสั่งให้ทอดสมอแล้วเตรียมประจันบานทันทีทหารที่อยู่บนเรือก็มีอาการหวาดกลัวอย่างมากแต่ทุกคนก็ต้องทำตามคำสั่งของยีซุนชินพวกเขาทอดสมอให้เรืออยู่กับที่แม่ทัพวากิสกะเห็นกองทัพเรือของยีซุนชินมีเพียงลำเดียวที่เข้าต่อสู้เขาก็ยิ่งมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถชนะศึกครั้งนี้ได้แน่และคุรุชิมะก็สั่งให้กองเรือประจันบานหนึ่งบุกทันทีกองเรือญี่ปุ่นชุดแรกมุ่งหน้าเข้าเล่นงานเรือของยีซุนชินยีซุนชินจึงสั่งให้หมุนเรือกาบขวาแล้วเตรียมปืนใหญ่เล็งปืนใหญ่ทุกกระบอกและธนูระเบิดทั้งหมดระดมยิงใส่เรือประจันบานพวกมันทหารญี่ปุ่นเปิดฉากยิงด้วยปืนยาว และเรือรบของญี่ปุ่นก็แล่นผ่านช่องแคบที่มีกระแสน้ำที่ไม่นิ่งทำให้เรือไม่สามารถตั้งแนวเรือให้ตรงได้และไม่สามารถเล็งปืนใหญ่ไปยังเรือของยีซุนชินได้เลยยีซุนชินก็ยิงปืนใหญ่ทันทีจัดการถล่มพวกมันอย่างหนักทหารญี่ปุ่นตอบโต้ได้ก็แค่ปืนยาวเท่านั้นตอนนี้ยีซุนชินกำลังได้เปรียบเรือของพวกญี่ปุ่นควบคุมไม่ได้จนเสียขบวนรบชนกันเองและชนโขดหินจนเรือจมไปหลายลำคุรุชิมะจึงสั่งให้ส่งเรือประจันบานสองเข้าไปกดดันให้หนักเรือประจันบานสองแล่นเข้าโจมตีเรือของยีซุนชินส่วนเรือของยีซุนชินก็เริ่มมีปัญหาแล้วกระแสน้ำเริ่มเชี่ยวกรากขึ้นมาอย่างมากอยากที่จะเล็งปืนใหญ่เข้าหาศัตรูได้ยีซุนชินจึงไม่มีทางเลือกจึงสั่งให้ตัดสมอเรือทิ้งแล้วปล่อยให้คลื่นซัดเรือของพวกเขาเข้าไปเกาะโลหิตนั่นคือทางเดียวที่พวกเขาจะรอดตายกองเรือญี่ปุ่นระดมยิงปืนใหญ่เข้าเล่นงานเรือของยีซุนชินอย่างหนักหวังเพื่อปิดชีพยีซุนชินเรือของยีซุนชินอยู่ในเขตของเกาะโลหิตไปไหนไม่ได้แล้วยีซุนชินจึงสั่งให้เตรียมปืนใหญ่ใช้ลูกกระสุนแตกอากาศแล้วเตรียมสู้รบระยะประชิดทหารบนเรือเตรียมป้องกันเรือตั้งแนวรบจนเรือญี่ปุ่นเข้าไปชิดเรือของพวกเขาแล้วปืนใหญ่ลูกแตกอากาศก็ถูกยิงออกไปจัดการทหารญี่ปุ่นแต่ก็ไม่อาจสกัดทหารญี่ปุ่นไปได้พวกมันกำลังบุกเข้ามาในเรือทหารเกาหลีก็พยายามต้านพวกมันอย่างหนักพวกญี่ปุ่นปิดล้อมพวกเขาจนไปไหนไม่ได้แล้วยีซุนชินจึงสั่งให้รวบรวมเอาปืนใหญ่ทั้งหมดแล้วขนไปที่ช่องพายฝั่งกาบซ้ายเรือปืนใหญ่ทำการเตรียมการนี่คือแผนที่จัดการพวกญี่ปุ่นที่ปิดล้อมพวกเขาในขนาดนี้ปืนใหญ่เตรียมพร้อมทุกคนหาที่กำบังปืนใหญ่ทั้งหมดถูกยิงออกไปจัดการเรือของญี่ปุ่นและหลุดจากการปิดล้อมของพวกมันออกมาได้สำเร็จเสียงปืนดังอย่างหนักแล้วเรือของยีซุนชินก็โผล่ออกมาทำให้ทุกคนต่างตกตะลึงอย่างมากพวกเขารอดมาได้ยังไงเหล่าแม่ทัพของยีซุนชินที่เฝ้าดูห่างๆก็เริ่มมีความหวังในการศึกครั้งนี้แล้วและนี่คือสิ่งที่ยีซุนชินคิดมาโดยตลอดเขาจะสร้างความกลัวให้เหล่าทหารของเขาในยามสิ้นหวังแล้วยีซุนชินก็จะเปลี่ยนความกลัวนี้เป็นความกล้าหาญยีซุนชินจะพิสูจน์ให้รู้ว่าคนน้อยสามารถชนะคนมากได้เช่นกันถ้ามีความกล้าในการต่อสู้ทำให้เหล่าแม่ทัพของยีซุนชินเริ่มเชื่อมั่นในตัวของยีซุนชินแล้วพวกเขาจึงสั่งให้เรือเข้าช่วยยีซุนชินในการขับไล่พวกญี่ปุ่นออกไปจากแผ่นดิน และแล้วกระแสน้ำวนในช่องแคบก็เกิดขึ้นแต่บริเวณเกาะโลหิตน้ำยังสงบนิ่งและนี่คือแผนการของยีซุนชินพวกเขาจะตั้งที่มั่นในการยิงปืนใหญ่เรือของญี่ปุ่นถ้าแล่นเรือเข้ามาก็จะเจอน้ำวนจนไม่สามารถบังคับเรือได้และจะทำให้ยีซุนชินได้เปรียบในการโจมตีคุรุชิมะก็รู้ดีถึงเรื่องนี้แต่เขากลับไม่สนใจเรื่องน้ำวนพวกนี้พวกญี่ปุ่นมีเรือที่มากกว่ายังไงพวกเขาก็ต้องชนะให้ได้คุรุชิมะจึงสั่งให้ทัพเรือของเขาบุกโจมตีเข้าไปอีกรอบยีซุนชินจึงสั่งให้ชักธงศึกขึ้นสู่ยอดเสาให้กองเรือของเขาเข้าขบวนรบและสิ่งที่ญี่ปุ่นส่งมานั่นก็คือเรือระเบิดที่มีดินปืนเต็มเรือเพื่อพุ่งไปทำลายเรือของยีซุนชินและคนที่อยู่ในเรือนั่นก็คือพวกเชลยศึกเกาหลีที่โดนบังคับให้พายเรือลำนี้เพื่อเข้าหาเรือของยีซุนชินและหนึ่งในนักโทษนั้นก็คืออิมจุนยองหน่วยสอดแนมของยีซุนชินเรือถูกปืนใหญ่ยิงถล่มจนนักโทษหลุดออกมาจากโซ่ตรวนมาได้ อิมจุนยองจึงรีบจัดการพวกทหารญี่ปุ่นและจะต้องหยุดเรือลำนี้ให้ได้แต่มันก็ไม่สามารถหยุดได้แล้วเขาจึงส่งสัญญาณบอกเรือของยีซุนชินว่าในเรือคือดินปืนให้จัดการเรือลำนี้ทันทีปืนใหญ่มากมายยิงเข้าเรือเพื่อทำลายเรือลำนี้และอิมจุนยองก็ได้สละชีวิตตัวเองลงไปด้วย เรือของญี่ปุ่นก็ยังมุ่งหน้ามาหาพวกเขาเรือธงของพวกมันพร้อมคุรุชิมะเข้าปะทะอย่างจังกระแสน้ำวนทำให้การควบคุมเรือเป็นไปได้ยากและทหารญี่ปุ่นก็เข้ารบระยะประชิดพวกเขาต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตตัวเองให้รอดรวมถึงยีซุนชินปืนใหญ่ของเหล่าแม่ทัพยีซุนชินก็เข้ามาช่วยระดมยิงจัดการเรือของญี่ปุ่นตอนนี้ทัพเรือของญี่ปุ่นเริ่มเสียขบวนรบแล้วด้วยกระแสน้ำวนพวกนี้การรบเริ่มเสียท่าส่วนผู้การโตโดก็ได้แต่ดูว่าคุรุชิมะจะชนะศึกครั้งนี้ตามที่ตัวเองพูดหรือเปล่าเขาจะไม่ส่งกำลังเสริมเข้าไปช่วยคุรุชิมะส่วนคุรุชิมะก็บุกขึ้นเรือของยีซุนชินแต่การรบก็ไม่อาจชนะยีซุนชินเข้าได้แล้วเขาถูกยิงด้วยลูกธนูและสุดท้ายก็โดนยีซุนชินจัดการตัดหัวจนเขาได้ตายคาที่ผู้การโตโดและแม่ทัพวากิสกะไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเองเรือลำเดียวชนะกองเรือของคุรุชิมะนับร้อยได้แม่ทัพวากิสกะจึงสั่งกองเรือของตัวเองบุกเข้าโจมตีในยามที่พวกยีซุนชินกำลังอ่อนแอส่วนพวกยีซุนชินและเหล่าแม่ทัพของเขาจึงรีบจัดขบวนรบนี่จะเป็นการปิดเกมของพวกมันกระแสน้ำจะเป็นใจให้เรือของพวกเขาพุ่งเข้าหาศัตรูอย่างรวดเร็วและเรือของยีซุนชินก็พุ่งเข้าทำลายเรือรบของแม่ทัพวากิสกะอย่างหนักจัดการเรือของพวกมันที่ขวางหน้าจนสามารถทำลายเรือรบกองหน้าของพวกมันไปได้กองเรือของแม่ทัพวากิสกะก็ถูกทำลายพร้อมกับตัวของแม่ทัพเองไปด้วยผู้การโตโดดูท่าทางแล้วคงสู้ต่อไปไม่ได้แล้วเขาจึงสั่งให้เรือทุกลำถอยทัพทันทีพวกเขาทำลายเรือข้าศึกได้มาส่วนทางด้านฝ่ายของยีซุนชินไม่มีเรือลำไหนจมเลยการศึกในครั้งนี้ทำให้เหล่าแม่ทัพเชื่อใจในตัวของจอมพลยีซุนชินอย่างมากถึงพวกเขาจะเกิดความกลัวที่จะแพ้สงครามแต่ยีซุนชินนั้นก็สามารถเอาความกลัวมาสร้างเป็นแรงผลักดันให้พวกทหารมีความกล้าที่จะต่อสู้กับศัตรูที่มีมากกว่าพวกเขาหลายเท่าได้และยังได้รับชัยชนะอย่างภาคภูมิใจยีซุนชินคือจอมพลผู้ยิ่งใหญ่ของเกาหลีจนเวลาผ่านไปหลายเดือนญี่ปุ่นยังไม่ลดละในการบุกโจมตีเกาหลีพวกมันได้ส่งกองทัพเรือเข้ามาในเขตของฮานซอนทะเลทางตอนใต้และสิ่งที่ทัพเรือของญี่ปุ่นเจอนั่นก็คือเรือเต่าที่มีขนาดใหญ่ที่กำลังพุ่งเข้ามายังเรือรบของญี่ปุ่นปืนใหญ่ที่อยู่ด้านหน้าพร้อมปืนทั่วลำเรือและนี่คือเรือรบเกาหลีที่ยิ่งใหญ่เพื่อที่จะขับไล่ญี่ปุ่นออกไปจากประเทศของพวกเขาแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่องยีซุนชินขุนพลคลื่นคำรามหนังในปี สองพันสิบสี่ ครับ สำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ